สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัทที่ช่อง YouTube MissDoughnutt นะคะ วันนี้นัทก็มาทำคลิปตามคำเรียกร้องของทุกคนแล้วค่ะ ก็คือ What's in my bag นะคะ อะไรอยู่ในกระเป๋า วันนี้เนี่ยนัทก็พกกระเป๋าใบที่แบบนัทชอบมากใช้แบบทุกๆวันใช้ประจำเลยนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นของ MCM นะคะ ตอนนี้ก็เป็นของแบรนด์เกาหลีเนาะ ที่นัทชอบกระเป๋าเป้เนี่ย เพราะว่ามันสามารถใส่ของได้เยอะ เห็นใบเล็กอย่างเงี้ย ใส่ของได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็มันสามารถเข้ากับทุกชุดได้ง่าย พกพาสะดวกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดของให้ดูนะคะ ว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเปิดมาเนี่ยเพื่อนๆอย่าตกใจนะ เพราะว่าของมันเยอะมากจริงๆ อย่างแรกที่หยิบขึ้นมาได้นะคะ ก็เป็นแว่นตานะคะ แว่นตาที่นัทใช้ตอนนี้นะคะ ตัวนี้นัทชอบ เพราะว่ามันน่ารัก มันสามารถใส่ได้กับชุดนี้เลย มันสามารถเข้ากับได้ทุกชุด ตัวนี้ก็เป็นของ Gentle Monster นะคะ เป็นพาสเทล ตัวนี้เป็นสีชมพูฟ้าด้วย ต่อไปที่ชาร์จแบตสำรอง ก็ต้องมากับโทรศัพท์ แต่หยิบโทรศัพท์ก่อนนี่ มาด้วยกัน เพราะว่าแบตหมด หรือไม่มีการเล่นโทรศัพท์มันก็คงจะน่าเบื่อ ตัวนี้เนี่ยที่ชอบพก เพราะว่ามันชาร์จได้ทั้งหมด 5 รอบนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นกระจกอันนี้นี่ชอบมากเลย เพราะว่ามันคือ Esther Bunny นะคะ เป็นของชูแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็ฝากพี่ที่เกาหลีซื้อมา รู้สึกว่าจะประมาณไม่กี่บาทนะ ประมาณ 300-400 บาทเนาะ ประมาณนี้ น่ารักมากชอบ อันนี้เป็นวิตามินที่นัททานอยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อว่า Vida Collagen Q10 ตอนนี้ทานหมดแล้ว คือจะบอกว่านัทเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเรื่องการทานวิตามินเลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยพออายุเริ่มมากขึ้นนะผิวของนัทเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาอย่างเช่นเหมือนแบบ
หน้ามันดูไม่เต่งตึงเหมือนเดิมริ้วรอยใต้ตามันมาแบบมาได้ไงไม่รู้อะเส้นๆ แล้วก็ยังจะมีแบบบวกกับการนอนน้อย แล้วก็ทำให้แต่งหน้าเครื่องสำอางไม่ค่อยติด คือปัญหามันถาโถมมากอะ
ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอนะคะ คุณหมอเขาก็มีวิธีการดูแลตัวเอง มีครีมให้เราทา แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าผิวหน้าของนัทเหมือนคนขาดคอลลาเจน นัทก็แบบ ขาดคอลลาเจน เขาก็บอกว่าถ้าทานคอลลาเจนมันช่วยได้เยอะเลย คือเหมือนมันจะมาจากภายในสู่ภายนอกอะ
คอลลาเจนมันจะผลิตน้อยลงเมื่ออายุเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทีนี้เราก็ต้องแบบไม่ได้ละ เราต้องทานคอลลาเจน
วันนั้นบวกกับว่าไปเจอตัวนี้นะคะ ในเซเว่น เราก็พออ่านจากส่วนผสมของเขาเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างมากมาย อย่างเช่นของเขาก็มี
คอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่เป็นโมเลกุลที่เล็กนะคะ สามารถซึมเข้าสู่ผิวเราได้ง่าย แล้วก็ยังมีทั้งวิตามินซี วิตามินอี มีสารสกัดจากผลไม้ นานาชนิด พอดูส่วนผสมของเขาแล้วแบบแค่ 99 บาทมันก็น่าลองอยู่นะ ตอนนั้นที่ซื้อมาก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอทานไปเรื่อยๆนะคะ สัปดาห์แรกเนี่ยนะก็เริ่มรู้สึกว่าผิวจากที่มันแห้ง มันก็ดูเนียนขึ้น มันชุ่มขึ้น จากที่แบบแต่งหน้าไม่ติด แป้งทาแล้วแบบ มันไม่ค่อยติด มันก็หายไปหลังจากที่ทานคอลลาเจนนะคะ ทีนี้เราก็แบบ
เฮ้ยโอเคว่ะ ก็เลยเริ่มทานเรื่อยๆมีกำลังใจ
จากสัปดาห์ที่2นะคะที่ทานไปมันก็ผิวของเราจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นแล้วพอหลังจากนั้นนะก็เริ่มสังเกตมาจนถึงทุกตอนนี้นะคะรูขุมขนมันค่อยๆเล็กลงดูแบบดีขึ้นกว่าเดิมแล้วสิวอักเสบจากที่เป็นแบบหายยากๆมันก็หายเร็วกว่าเดิมนะคะริ้วรอยมันก็แบบเริ่มจางลงคือแบบว่านัทคิดว่ามันคงมาเป็นผลจากการทานคอลลาเจนเนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นัทลองทานใหม่อยู่ตอนนี้นะคะตอนนี้ก็เลยชอบทานมากๆติดมากๆเลยและที่สำคัญนะของเขาเนี่ยหาซื้อง่ายมีที่ 7-Eleven นะคะราคาแค่99 บาทนะคะมีทั้งหมด12 เม็ดเราทานวันละ2 เม็ดเนาะตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอยากให้มันเห็นผลเร็วๆนะคะก็คือทานวันละ4 เม็ดตอนก่อนนอน2 เม็ดแล้วก็ตอนเช้า2 เม็ดนะคะหรือถ้าใครแบบผิวไม่ได้มีปัญหาอะไรกลัวเปลืองอะไรเงี้ยเราก็ทานแค่2 เม็ดก่อนนอนก็พอ
แต่ว่าตอนนี้นะก็ชอบทานแบบ4 เม็ดนะคะ เช้า2แล้วก็ก่อนนอน2เพราะว่าชอบให้มันแบบเห็นผลไวๆไงเราจะเริ่มมีความสุขเวลาที่เราทำอะไรเราเห็นผลนึกออกปะ
เป็นตัวต่อไปเลยละกัน อันนี้ก็เป็นวิตามินเหมือนกันนะคะยี่ห้ออะไรเบอร์ร็อกซ่าหรออ่านไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้ก็ซื้อที่โรงพยาบาลนะคะมันก็เป็นวิตามินตัวหนึ่งที่เป็นเม็ดแบบนี้
พอเราหยิบมันขึ้นมาปุ๊บเราใส่แก้วขึ้นไปมันก็จะค่อยๆฟูฟูฟูนะคะ เวลาเห็นมันฟูก็น่ารักดี
แล้วก็ มันมีทั้งวิตามิน B มีวิตามิน C นะคะก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมที่นัทชอบทานเพราะว่ามันทานง่ายมีรสชาติแบบคล้ายๆน้ำส้มนะคะก็ทานเสริมควบคู่กันไปต่อไปก็เป็นกุญแจคอนโดนะคะนี่ตอนนี้ก็ซื้อที่ดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงเนาะ น่ารักไหมก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ครีมกันแดดครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยที่นัทชอบเพราะว่านัทไป search ใน Google มาแล้วเขาแบบมันจะมีทั้งสีส้มแล้วก็สีเขียวเนาะแล้วก็แบบสีไหนดีกว่ากันวะเขาบอกว่าสีเขียวเนี่ยดีกว่าเพราะว่ามันซึมได้ง่ายกว่าแล้วก็กันแดดได้ดีกว่าซื้อมาตอนนั้นเป็นโปรของวสันต์ลด 50% ก็200 กว่าบาทถือว่าต้องพกไว้เพราะว่าไม่ทาเดี๋ยวตัวดำนะคะไม่ได้บำรุงมาอย่างดีตัวดำไม่ได้ นี้นะคะ Air X พก Air X ทำไมที่เราต้องพก Air X เพราะว่ากวางชอบท้องอืดนะคะก็ต้องพกให้นางกินเนาะดูเป็นแฟนที่ดีไหม นี่ ลิปบำรุงนะคะนี่ก็เป็นของวัสลีนตัวนี้เนี่ยน่ารักมากเพราะว่านางมีเพชรตอนนี้นั้นไม่ชอบให้ปากแห้งนะคะแล้วก็จะทาบำรุงไว้ต้องติดกระเป๋าไว้นะคะ ลิปสติก Kiss Me Harder ของ 4U2 ตัวนี้เป็นเบอร์ 09 เนาะ ตัวนี้นัทก็ชอบทาเพราะว่านางก็ติดทนดีแล้วก็เป็นลิป matte นะคะ เวลาทานข้าวก็อาจจะหลุดบ้างประปรายแต่ก็สีสวยแล้วก็ต่อไปก็เป็นนี้ค่ะตลับคอนแทค ต้องพกไว้เพราะว่านัทเนี่ยบางทีแบบช่วงเย็นๆเราใส่ไปทั้งวันเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเจ็บตานะคะนัทก็จะชอบถอดออกมาเลยเพราะนัทจะไม่ทนนัทจะรู้สึกว่าถ้าแบบเราทนไปแล้วโอ๊ยเจ็บตาแล้วแบบห่วงสวยเงี้ยเดี๋ยวตาบอดขึ้นมาไม่คุ้มเมื่อไหร่ที่เจ็บปุ๊บถอดเลยค่ะแต่เมื่อไหร่ที่แบบไม่ได้พกเงี้ยคือมันต้องถอดแล้วมันทิ้งอะมันเสียดายแล้วไม่อยากซื้อใหม่เนาะแล้วก็ต้องพกไว้ ต่อไปนะคะก็เป็นกระเป๋าตังค่ะ ตอนนี้เนี่ยซื้อมาประมาณ200กว่าบาท290ไม่แน่ใจตอนนี้นี่ตอนนั้นไปออกบูธแล้วก็เจอร้านเขาขายนะคะก็น่ารักดีสีก็ชมพูนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในนี้ช่องมันกว้างมันสามารถใส่อะไรได้เยอะมากแล้ว
จะสามารถใส่ลิปสติกเข้าไปหรือว่าเราจะใส่ ตลับคอนแทคเข้าไปแล้วก็เดินออกไปกินข้าวได้เลย
ก็ต่อไปนะคะก็เป็นน้ำหอม น้ำหอมอันนี้นะก็พกเพราะว่านัทไม่อยากให้ตัวเหม็นนะคะนะก็จะแบบ เปิดออกมาอย่างนี้เป็นขวดพกพาเนาะแล้วก็แต้มที่ข้อมือเบาๆถูถูคออะไรอย่างเงี้ยนะก็เวลาแบบไปเจอลูกค้าหรือว่าไปเจอผู้คนแล้วก็แบบตัวเราต้องหอมตลอดเวลานะคะถ้าตัวเหม็นแบบโดนนินทาตัวเหม็นจังเลยอะไรเงี้ยคือไม่โอเคมีพวกต่างหู แบบที่แบบใส่แล้วก็ถอดทิ้งไว้ในกระเป๋าอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรนี่นะคะหมดแล้ว สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่ Subscribe กด Subscribe นัทด้วยนะถ้าใครอยากให้นัททำคลิปอะไรหรือว่าแต่งหน้ารีวิวอะไรอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะคะเพราะว่านัทเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยเนาะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ